และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้ที่ได้รับรางวัลเพชรวายุภักษ์ครั้งที่ 8 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านให้เขาเนี่ยแนะนำตัวกันก่อนครับ
ค่ะดิฉันอัชราทองพันช่างนักวิชาการคลังชำนาญการพิเศษสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์กรมบัญชีกลางค่ะ
ครับผมอยากจะทราบว่ากว่าจะประสบความสำเร็จในวันนี้เนี่ยนะครับ เราผ่านเวทีประกวดมามากน้อยกี่ครั้งแล้วครับ
ค่ะในระดับกรมบัญชีกลางผ่านมาแล้ว10สนามนะคะในส่วนของเพชรพายุพักเคยเข้ารอบค่ะและนี่เป็นรอบที่2ที่สามารถเข้าสู่ระดับไดมอนด์ค่ะ
ครับแล้วใช้ระยะเวลาในการคิดค้นนวัตกรรมเนี่ยนานไหมครับ
เราคิดทุกปีค่ะคิดจากปัญหาที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติงานนะคะแล้วก็นำปัญหาตรงนั้นมาหาวิธีแก้ไขโดยอาศัยประสบการณ์นะคะแล้วก็ทีมงานในการช่วยสร้างสรรค์นวัตกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับแล้วระหว่างการทำงานเนี่ยครับพบปัญหาการทำงานเป็นทีมอย่างไรบ้างครับ
เป็นความโชคดีอันนี้ต้องบอกว่าอยู่ที่ไหนได้ทีมงานดีนะคะเรา
ครับ
ให้แนวคิดและให้คิดกลับมาว่าสิ่งที่เราคิดถูกผิดแค่ไหนเขามีความคิดตรงกับเราหรือไม่อย่างไรนะคะเมื่อมี concept ที่ตรงกันมุมมองที่เหมือนกันก็จะได้สร้างงานที่ดีเกิดขึ้นค่ะ
ครับผมแล้วหลังจากที่รับรางวัลเพชรวายุภักษ์ครั้งที่ 8 นี่แล้วครับจะมีวิธีการช่วยในการผลักดันส่งเสริมต่อยอดผลงานอย่างไรบ้างครับเพื่อให้ผลงานของเราเนี่ยนำไปใช้ได้จริงแล้วก็เป็นที่ประจักษ์ครับ
ค่ะผลงานนี้เป็นผลงานเกี่ยวกับการยื่นขอรับเงินสวัสดิการและค่าตอบแทนภาครัฐต่างๆซึ่งปัญหาหลักๆของเราก็คือผู้มีสิทธิ์ที่ยื่นขอรับเงินได้รับเงินล่าช้าซึ่งในส่วนของค่าครองชีพต่างๆอย่างที่ทราบนะคะมีค่าครองชีพที่สูงบุคลากรชั้นผู้น้อยก็ต้องการมีรายได้แล้วก็มาจุนเจือในครอบครัวในการเดินทางในราชการก็ต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆฉะนั้นก็เป็นวิธีที่เราอยากจะให้ผู้มีสิทธิ์นะคะโดยเฉพาะชั้นผู้น้อยได้รับเงินได้เร็วขึ้นและที่สำคัญก็คืออยากจะให้ใช้สิทธิ์ที่เกิดการซ้ำซ้อนที่เป็นปัญหามายาวนานเนี่ยลดลงรวมไปถึงปัญหาการทุจริตที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
ในปัจจุบันค่ะ
ครับผมแล้วจะส่งเสริมหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจอย่างไรบ้างครับให้กับบุคลากรของกระทรวงการคลังหันมาตระหนักในเรื่องของการนำนวัตกรรมมาใช้ในองค์กรครับ
ค่ะในส่วนของแนวความคิดของดิฉันเองนะคะบุคลากรของกระทรวงการคลังขึ้นชื่อเลยว่าเป็นบุคลากรที่มีความสามารถนะคะท่านทุกคนที่ได้รับในรางวัลในวันนี้มีแนวคิดที่ดีนะคะและน้องๆทุกคนนะคะที่ก้าวเข้าสู่กระทรวงการคลังเมื่อท่านเกิดปัญหาท่านอย่าหนีท่านต้องนำปัญหาตรงนั้นมาคิดหาวิธีแก้ไขและจะเกิดนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆค่ะ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ